ส่วนผสมก็จะมีครับ มีหมูสับครับ พริกกระเทียมตำครับ เต้าหู้ไข่ครับ ใบกะเพราครับ แป้งชุบทอดครับ ของผมใช้กะเพราปลอดสารนะครับ ก่อนอื่น เทแป้งใส่จานก่อนนะครับ แล้วก็มาหั่นเต้าหู้ฮะผมจะเริ่มหั่นจากตรงกลางนะครับ จะไม่ได้หั่นริมนะครับ เพราะว่ามันจะแตกนะฮะ พอหั่นเสร็จก็แบ่งเป็นท่อนๆนะครับ แล้วนำไปคลุกแป้งฮะคลุกแป้งไม่ต้องหนานะฮะ ผิวบางๆพอ แล้วนำไปทอดครับ นะครับ นำไปทอดให้เหลืองกรอบนะฮะ กรอบนอกนุ่มในเหมือนทุเรียนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เบาๆมือหน่อยนะฮะ ไม่ต้องรีบกลับนะครับ รอให้เหลืองก่อน แล้วค่อยกลับ นี่ครับ เหลืองอร่ามครับ พอเหลืองกรอบนอกนุ่มในเสร็จก็ตักพักไว้ครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาผัดฮะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียมครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ ไม่หอมไม่อร่อยนะ ตามด้วยหมูสับครับ ผัดหมูสับให้เกือบเกือบสุกเลยนะฮะ นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็มาปรุงรสชาติครับ ผมใส่เป็นซอสหอยนางรมนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ รสดีเล็กน้อยครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ คราวนี้ก็ผัด ผสมให้เข้ากันนะฮะ ผัดให้สุกครับ คราวนี้ แล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการนะฮะ ผมเติมน้ำเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะแห้งไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้าในเนื้อของเอ่อเต้าหู้นะ นะครับ ชิมรสชาติก่อนนะฮะ ถ้าได้รสชาติที่เราต้องการใช่ไหมครับ ตามด้วยใบกะเพราปลอดสารครับ พอผัดกะเพราเสร็จใช่ไหมฮะ ตามด้วยเต้าหู้ไข่เลยครับ ที่เราทอดนะฮะ อันนี้ก็ผัดเบาๆนะฮะ เบามือนิดนึงนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ คลุกเคล้าให้ให้เข้ากันเฉยๆพอนะฮะ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เนี่ย เมนู หมูสับผัดกะเพราเต้าหู้ไข่ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยฮะ โอเคขอบคุณครับ